พยากรณ์อากาศประจำวันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ภาคเหนือมีฝน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง เชียงราย พะเยา แพร่ น่าน นะครับ ตาก กำแพงเพชร สุโขทัย พิษณุโลก พิจิตร เพชรบูรณ์ ฝนตกหนักจะอยู่บริเวณจังหวัดเชียงราย เชียงใหม่ด้านตอนบน ลำปางตอนบนนะครับ ระวังบริเวณนี้มีปริมาณน้ำฝนค่อนข้างสูง สะสมค่อนข้างสูงครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่และมีอากาศร้อน อบอ้าวในตอนกลางวันแดดแรงนะครับ แล้วก็มีฝนเป็นบางแห่งบางพื้นที่เน้นแถวจังหวัดเลยด้านตะวันออก หนองคาย หนองบัวลำพูด้านตอนบน อุดรธานี บึงกาฬ สกลนคร นครพนม ส่วนภาคอีสานตอนล่าง ตอนกลางตกเป็นแห่งบางพื้นที่ยังร้อนอยู่นะครับ ภาคกลางมีฝน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับ แล้วก็มีอากาศร้อนในตอนกลางวันเนาะ มีฝนมาบางแห่งในช่วงบ่ายเย็นเนาะ เน้นแถวนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สิงห์บุรีนะครับ กาญจนบุรี สระบุรี ราชบุรี นครปฐม กรุงเทพมหานคร ปริมณฑล สระ ประมาณนี้ อยุธยาครับ แต่ยังตกไม่ครอบคลุมทุกพื้นที่ยังตกเป็นบางพื้นที่อยู่ ภาคตะวันออกมีฝน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับ แล้วก็มีอากาศร้อนในตอนกลางวันส่วนมากแถวนครนายก ปราจีน แต่อาจจะไม่เยอะหรอกครับ แถวชายทะเลจันทบุรีและตราดนะครับ ภาคใต้มีฝน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นช่วงบ่ายนะครับถึงเย็น ส่วนมากก็เป็นระนอง ชุมพร พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง สตูล นครศรีธรรมราช พัทลุงด้านชายทะเลครับ ปัตตานี ยะลา นราธิวาส ทะเลฝั่งอ่าวไทยและอันดามันตอนล่างมีคลื่นสูงน้อยกว่า หนึ่ง เมตรครับ ออกเรือได้สบายใจนะครับ ส่วนฝั่งอันดามันตอนบนมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง ไม่เกิน สอง เมตร ก็เดินเรือได้ความก็ค่อนข้างที่สบายครับ แต่ถ้ามีบริเวณไหนมีฝนฟ้าคะนองก็ระวังนิดนึงนะครับ